สวัสดีครับ วันนี้พนาชาแนลพามาเที่ยว วัด ที่มีความแปลก พิสดารนะครับผม วัดที่มีพระโบสถ์อยู่บน จระเข้สัญลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรนะครับผม ด้านในก็จะเป็นหอประชุม ที่พักสงฆ์นะครับ มีอยู่ด้วยกัน3ชั้นนะครับ ที่ ตั้งอยู่บนหลังจระเข้แห่งนี้นะครับผมนี่คือตัวจระเข้นะครับผม จระเข้สีขาว ตรงนี้นะครับนี่คือโบสถ์ที่ ตั้งอยู่บนหลังจระเข้นะครับผม วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดขวางครับผม อยู่ตำบล วัดขวางอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับผม วัดขวางนะครับวัดนี้ ดูความงดงามของโบสถ์ในรูปสไตล์จระเข้กันตรงนี้นะครับ นี่คือในส่วนของวัดขวาง สวยแปลกตาดีครับ โทนสีขาวครับ นี่คือในส่วนของวัดขวางครับ ครับ นี่มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่คือส่วนของโบสถ์จระเข้ของวัดขวางแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมเป็นวัดที่ผมเข้ามาร่วมทำบุญ พึ่งพาพระอาจารย์เขาบ่อยอยู่นะครับผม พระอาจารย์วัดนี้จะมีศักดิ์เป็นในด้านลิ้นของท่านจะออกสีดำนะครับ พระอาจารย์ก็ใจดีองค์หนึ่งครับ แต่ด้วยวัยอันชราแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะรับแขก รับกิจนิมนต์อะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะท่านชราภาพแล้วครับ ปกติผมจะมาให้ท่านรดน้ำมนต์ มีเรื่องไม่สบายใจถวายสังฆทานท่านตลอดครับ มาพักหลังท่านก็จะอยู่แต่ในกุฏิของท่านนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ กุฏิของท่าน ทางกรรมการวัดสร้างกุฏิให้ท่านนอนประจำอยู่ แต่ท่านไม่อยู่นะครับ ท่านนอนอยู่ศาลาปฏิบัติธรรมทางด้านโน้นครับ พระอาจารย์ก็เป็นพระสมถะองค์หนึ่งนะครับ มีในส่วนของวัดขวางแห่งนี้นะครับ นี่คือจระเข้ที่ผมกล่าวถึงนะครับ วัดขวางแห่งนี้นะครับ วิหารแห่งนี้ก็มีชื่อว่าวิหารชาละวันนะครับ วิหารตรงนี้ครับ ที่แรกผมเรียกว่าโบสถ์ โทษทีนะครับ นี่คือวิหารนะครับ วิหารชาละวันนะครับ ขอแก้ข้อมูล FC พนาชาแนลหน่อยนะครับ นี่คือวิหารชาละวันนะครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2550 นะครับ เสร็จเรียบร้อย 1 มกราคม พ.ศ. 2555 นะครับผม ใช้เวลาสร้างโบสถ์หลังแห่งนี้ 5 ปีนะครับผม งบประมาณก่อสร้างอยู่ที่ 6,199,999 บาทนะครับผม นี่คือในส่วนของ โบสถ์อันสวยสดงดงามของวัดขวางแห่งนี้นะครับผม นี่คือวัดขวางนะครับในส่วนของวัดขวางตรงนี้ จะมีโบสถ์จระเข้อยู่นะครับ โทษครับนี่คือในส่วนของวิหารชาละวันนะครับที่วิหารสร้างอยู่บน จระเข้ ตัวนี้นะครับผมมาดูกันครับว่าเป็นยังไงงามของมหาวิหาร วิหารชาละวันต่อนะครับ อีกมุมมองหนึ่งครับนี่คือวิหารชาละวัน นะครับ ที่สร้างอยู่บนตัวอุ้ยลอลิง นะครับดูนะครับนี่คือวิหารชาละวันนะครับผม ครับวันนี้ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะเข้ามากราบไหว้มาเที่ยวชมวิหารแปลกที่วัดขวาง แห่งนี้นะครับผม อยู่ที่ตำบลวัดขวางอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ ทางเข้ามาก็ไม่ยากนะครับ เข้าตรงปากทาง คลองตะงาวที่เข้ามาวัดมหาธาตุ เจดีย์มหาธาตุที่วัดทุ่งน้อยนะครับเลยมาประมาณ3 กิโลก็จะเจอวัดขวางแห่งนี้นะครับผม เข้ามากราบไหว้มาเที่ยววัดนี้กันดูนะครับ ดูความสวยงามของ วิหารชาละวันตรงนี้ครับ ว่ามีความสวยสดงดงามยังไงนะครับผม นี่คือในส่วนของวิหารชาละวันนะครับ นี่คือความสวยงามของวิหารชาละวันแห่งนี้นะครับดูนะครับ นี่คือวิหารชาละวันครับ นี่คือวิหารชาละวันนะครับ ครับด้านโน้นก็จะเป็นอุโบสถหลังใหญ่นะครับ วิหารชาละวันแห่งนี้ จะมีประตู เข้าไปด้านในนะครับ นี่คือความงดงามของวิหารชาละวันแห่งนี้นะครับผม ครับ จะมีประตู มี3ชั้นนะครับวิหารตรงนี้นะครับนี่คือวิหารชาละวัน ของวัดขวางแห่งนี้นะครับ ไงครับสวยสดงดงามไหมครับ ซีพนาชาแนล ครับวิหารชาละวันครับ ด้านโน้นก็จะเป็นประตู ทางเข้าไป สู่วิหารชาละวันนะครับ เสียดายวันนี้ ทางวัดไม่ได้เปิดให้เข้าเยี่ยมชมนะครับผม ล็อกกุญแจไว้ครับ อยู่ในส่วนของมหา วิหารชาละวัน ตรงนี้นะครับผม คือในด้านหางจระเข้ ตัวนี้นะครับ ที่วิหารชาละวันสร้างบน วิหารตรงนี้นะครับ นี้ก็จะเป็นเจดีย์แล้วก็ โบสถ์หลังเก่าของวัดขวางแห่งนี้นะครับผมแต่ก่อนก็ ท่านพระครูท่านก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนหลังญาติโยมก็ได้นิมนต์ท่านขึ้นไป นอนบนศาลา หลังนี้นะครับสร้างศาลาให้ท่านนอน แต่ท่านก็ไม่นอนครับท่านมานอนศาลาด้านนี้นะครับผม อยู่แบบสมถะด้านบนนะครับก็ท่านอายุมากแล้วไม่อยากไปรบกวนท่านครับ ก็รู้จักกันในนามพระครูประเสริฐนะครับที่วัดแห่งนี้ ก็ผมก็มากราบไหว้ท่านบ่อยนะครับวัดนี้ ท่านพระครูจะอยู่ด้านบนนั่นครับ นี่คือที่ของท่านพระครูท่าน นอนแต่ก่อนครับแต่ตอนนี้ท่าน ได้มานี่นอนครับแต่ก่อนท่านอยู่ตรงโบสถ์หลังนี้นะครับ แต่ด้านหลัง ญาติโยมก็เป็นห่วงครับผุๆพังๆก็บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก่อนจะพัง ญาติโยมก็ให้ท่านมานอนอยู่ โบสถ์กุฏิหลังนี้แต่ท่านก็ไม่นอนครับท่านอยากอยู่สมถะก็ย้ายมานอนด้านนี้เหมือนผมกล่าวไว้นะครับผมมีศาลารวมครับ ครับคลิปการเยี่ยมชม วัดขวางวิหารชาละวันของหนุ่มพนาชาแนลก็คงมีเท่านี้นะครับขอบคุณในความ เกื้อกูลของวัดทางนี้ด้วยดีนะครับขอบคุณครับ